อาเบ้
เดี๋ยวลง YouTube ให้เร็ว
อาเบ้อาเบ้
เฮ้ยเต้นกันดีๆดิ
อ่านเอาไหมอ่านบีบอยไหมหมุนไหมอ่านหมุนไหม
จะให้ใครดูว่าเต้นกันอยู่ในกลุ่มเนี่ย
กล้วยหันตื่นไปรอบไปแล้ว
คุยกันอะ
อะไรจะมี่อย่าเดินเล่นดิ ก้มก้ม
ปิดปิด
อ่านหมุนดิเออ
เต้นกันได้แค่นี้ใช่ไหม102แล้ว102แล้ว
ไม่จบเลยนะ ไอ้เนี่ยอ่านหมุน
พิเชอร์ ไม่มีไหนคนแล้ว
เฮ้ยสามคนสามคนเฮ้ยใกล้จะจบไอ้พีใกล้จะจบให้ไอ้แม็กเลยนะ
ไป อันนี้มันไม่หวานบอกแล้ว มันช้า แต่อันที่มีคนเต้นอะ
ไอ้ว่าไม่พอมาทายคนนึงทายเรียก ยื่นมือมา
อันเนี้ยเขาเอาลงเพจอันเนี้ยลง YouTube เข้าใจป่ะ ไอจีมันไม่มีคนเยอะอะคนมันน้อยอะ โอ้ยหันให้เห็นหน้าหน่อยดิ
ไอ้อันมึงเอาให้เห็นหน้าบ้าง
โอ้ยเอาให้เห็นหน้าบ้าง โอ้ยไอทีน ทีน
บัง เดี๋ยวทีเข้าไปในวง
เฮ้ยทีละคนนี่ทีละคนนี่ นั่นจบ โอ้
ตอนลงเขาไปเล่นแบบเมื่อย
อันนี้ไม่ใช่อ่ะ มันไม่มัน
เอ้ยมาใจเย็นใจเย็น
จบ